อันนี้คลิปต่อเด้อจ้าพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อจ้า นี่เซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วก็สิไปต่อแล้วค่ะพี่น้อง นั่งลมพัดเย็นซวยๆ ซะก่อนจักหน่อย สิไปแล้วจ้า ไปจ้า ไปจ้า ถ้าเบิ่งเด้อกระตาสิปีแวบปีแวบ <laughs> บางยานี่ บางยานี่ปีนวับเลย เอาหัวขวัญกล้องอันหัวขวัญอันกระตาซุมเจ้าปีนแวบปีนแวบอยู่หรอวะ โอ๊ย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  ซ้ายคือตาดีแท้ โอ้ย ตาดีโพดแล้วป้าสีนี่ ใส่ อ้าวหูย ข้อยก็บ่เห็นแล้วแนวนี้ ต้องให้อันเจ้าของกระตาได้ละจังสิสิ้น ตึงบ่ อุ้ย ตึงอีหลี พุ้นน่ะ ตาลาวคือคักแท้ ตาตีบๆ แล้วคือดีแท้ <laughs> ตาใหญ่ๆ นี่คือบ่มีประโยชน์ <laughs> หั่นน่ะ รุนแรงนะจ๊ะ อุ้ย พุ้นน่ะ ขาวเป็นเป้งเป็นเป้งลง จากลงใส ลงกระตาอยู่ อุ้ย หั่นน่ะ โอ้ย โยดโปะลง พุ้นน่ะ ลงกระตาอยู่ ลงกระตาอยู่ คักคักคัก อื้อหือ ฮังแบบนี้นะ คักกะลีเนาะ
ว้าว บ่มีเป่งเลยตัวนี้นะ
อ่ะหือไข่ล้วนๆ อ่ะเฮ้ย โอ้โห คักอหลี
เยอะนี่เห็นยักสามห้างนี่
อือหือ
ไป
เฮ้ย
ไปเคาะ
เดี๋ยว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 
ไปเคาะข้างในบ่เข้านะ มันจะพยายามเพื่อนไผได้เยอะ เขาจะว่าที่ไงเนี่ย แอบบอกแน่ว่าได้อยู่บอกได้นี่
<laughs> อืม
แจมแจมบ่
แจมแจมมากค่ะ
ตาบ่ดีก็บ่ได้ได้อเนาะ เอา เอากระตายอยู่ พันกันแบบนี้นะ
ภาษี มาอีกห้างหนึ่งแล้วพี่น้องมาอีกห้างหนึ่งแล้วพี่นะโอ้ยแม่นเท่ากอเอามาบัดนี้แห้งงามคักพี่น้องเอ้ยบางแน่พุ่นนะ มานขนาดเลยรอบนี้ โอ้ยห้างใหญ่เถอะเนาะ ฮันเด้ยายคูขบโขบลง คูขบโขบลงอันนี้ <laughs> ลงกระตา <laughs> ยายห้างนั่นใหญ่ๆเด้ยาย ถึงกระถึงแท้ๆ หั่นน่ะ ตัวโขบๆอยู่ มาได้ทุกวี่ทุกวันหากินเนี่ย ลงอยู่จ้ะ ที่มันเป็นไข่บางเทื่อเจียหอมันไหวมันตรงสะเลาเนาะ มักม่วงพี่สังอันนี้นะอุ้ย ไปตามมาหาอันเอาไปกินข้ามข้าวแท้ อันนั้นมองเมนมองม่วง ไม่ย่าเห็นอยู่ ห้างนั่นนะ ฮนะมักใหญ่หนึ่งขนาด อ้างกินอย่างทรมาน อุ้ยงามคักอันนี้ อือหือ จ้ะ
โอ้ยมันตายเข้าหา
ยาย โอ้โหยาย
โอ้ยเจ็ดออก
เจ็บ ใจกัดแท้ เข้าใจกัดแท้เจ็บเด้ ขอไข่ขอไข่ไม่ฆ่าแม่หรอกฆ่าเอาแต่ลูก กัดกันหลาย ลงอยู่จ้ะ งามคักงามแน่
คันเพิ่นเคยแห่เนาะเฮ้ยคันเว้า เถียงเด้อ
อีกแล้วเห็นอีกแล้วสองห้าง ห้างใหญ่ๆเลยนี่ คัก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  มาเลยจ้ามาเลยจ้า งามมากเลย มักม่วงปุ่มบ่นี่ อันนี้คือไส้ตัน ยอดไส้ตันเอาไปอม อมใส่กบก็ได้อมใส่เขียดอมใส่ปลาดุกอมใส่อย่างเนาะบ้านเฮา ฮะได้บ่เท่ายายนะ
อันที่ชายได้ซัดแจ๊กอยู่เหลือเลยนี่นะ
โอ้ย อย่าให้กระตาความ เนาะ มีบ่ยาย
โอ้ ยกูเอ้ย โอ้ย
โอ้ยตาบ่เห็น ฮะลงอยู่บ่ยาย มันขับแคบแทะมองนะ นั่นกระเด็นออกมา โอ้ คักอีหลี
มาสิ พัดมันก็ออกเลย
ได้อหลีอหลอเฮ้ย ห้างมังยานี่นะบ่อันนี้นะ
โอ้ย ทางอย่างน้อยเอามาเทก่อน
คัก
เอามันไต่มาซะก่อน ฟาดออกแล้วมันไต่ออกมา
เป่าออกน้ำนะ ระวังกระแปงสิโปะ
แค่สิมอดู
สู้ตายใช่ไหม
มีให้ไตออกน้ำ
คักเนาะแม่ยาย
เออ
เอิ้นเล่าแม่ยายซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเล่าบ่ทันละเฒ่าได้ ตามซักดีหน้าจ้าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พาลูกพาหลานเอิ้นเพิ่นแม่ยาย
ลูกหลานหายาหากิน
ตามจริงเล่าบ่ทันได้เฒ่าได้เราสวยแท้ได้
นั่นนั่น
แล้วหอมบ่โซ่ตัวซื่อๆแล้วห่อไว้อยู่
หลานสาวก็ย่องแท้ๆ นี่หมดแล้ว
ค
ไข่ล้วนๆอันนี้เอามาพัดนะลูก
ักๆๆเนาะ ฮะ
หมดมันบ่ออกนี่แล้วก็สิว่า
แม่น
ดูน่ะมีแต่แม่หมดอ่ะเบิ่งสิฟัดให้
โอ้ ยคักอหลี ค
เอาขาห่มก่อน
ักๆๆจ้ะ เจ้าบ่พัดใส่นี่เนาะ เจ้าถนัดแบบนั้นบ่
นี่เดี๋ยวมันออก เหลือแต่อันนั้นเดี๋ยวมันเหลือแต่ไข่
เดี๋ยวเราพัดออกขี้เราพัดขี้แปรงออก เฮ็ดบ่เป็นจ้านางเฮ็ดกะลุดออกมาเบิดทั้งไข่ล่ะค่ะ แต่เป่าก็ยังเต็มนาแล้ว โอ้ เจ็บเด้ ป้าสี อ้อย <laughs> อ้อย <laughs> เจ็บ เต็มเบิดหัวหน้าตา ต้องป้าสีเนาะ ได้อยู่เป็นโลพุ่นละ
นี่มัน
ไหว้ปูก่อน ไหว้ปูก่อน ปูบอกว่าใครห้างหมดแดงอยู่ทางไหนก็ไม่ใหญ่ ห้างหมดแดงอยู่ทางนี้ปูว่า ที่มาล้างห้างหมดแดงกันเมื่อปูได้ค่ะ บ่ได้ข่าวหอดวัดดอกจ้า
บ่ได้เข้าวัดดอกมันอยู่ทางไป
ปูว่าห้างมดแดงตรงนี้ไปดูจ้าไปดู ใจก็ปูในบ้านนี้ปูว่าอยู่นี่
มันดีอีหลีเนาะอันนี้
มันบอกค่ะ
เอาย่าแง่ย่า อุปกรณ์ของย่าย่าตรงนี้
หยาใช่ไหม
ภาระยาอีกแล้ว
ของหยา ตาดีค่ะ
เดี๋ยวจะได้ช็อตเด็ดอีกนะคะกระตาที่คว่ำค่ะ
ทำไมเราบอกว่าไปเดี๋ยวนี้วะ
โอ้ยมันว่าแต่เฮ็ดห้างหมด
ฮะ มันบ่ได้มันบ่ทันได้เข้าทางใน
ห้างเก่าอยู่ คือบ่ได้ยิน คือบ่ได้ยินปกปกแปลก
มันบ่ทันได้ขวา เอาน่ะ
มันมีแต่แม่ นี่แต่แม่เฮาแต่เห็นมา
โอ้ยเหี่ยวเหี่ยวมึงซะก่อน มันขาวบ่เดียวหั่นน่ะก้นต้นมันทั้งลุมเจ้าบ่ทันได้สวะมันออกบ่หั่นน่ะ สะก้นต้นมันบัดนี้ โอ้โหแดงคิ้ว ดีด้วยเว้ยมันล่อออกเป็นตะย่านอยู่เลย
มันเป็นนั่นนี่แล้วเห็นของพี่นางนี่
ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้องถึงบ้านแล้ว อันนี้ฮอดบ้านป้าศรีเนาะในสวนผักเพิ่นพี่น้อง มีทั้งมักพริกมักเขือมีเบิดมักถั่วมักแตงเพิ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นนะ กินมักถั่วแล้วก่อน มักถั่วสดๆพี่น้องหวานๆกรอบๆจ้ะพี่น้อง บ้านนอกเฮาทุกบ้านจะมีสวนผักนะคะ ทุกหลังคาเลยนะคะ พี่น้อง อยากยามใดก็กินเนาะพี่น้องเนาะอยากยามใดก็ได้กินเซเว่นน้อยข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะโอ้สะดวกสบายมากเลยจ้า
ว่าจะใส่ถังเนื้อก็ได้ดอก
สวนผักข้างบ้าน
นี่จะเอามาเอาทำไม ไปย่าจะเอาไปแกงข้าวปุ้น ไม่ได้ใส่ถาดได้ ถาดมาส่ง
ย่างอันนั้นอยู่ได้เนาะ
คอยน่ะ เจ้าไร อาจจะไม่เอา เขาจะเมื่อแกงใช้ที่สุด
โอ้ยได้อยู่2 โลพี่น้องเอ้ย พุ่น บัดนี้น้อยๆเด้อ แต่ห้างใหญ่ๆมีแต่อันนั้นมาได้ มีแต่ไข่ตึงๆ
แม่เอาหอมมึงด้วยโอ้ยจะส่งไว้แม่โต๊ะโต๊ะ
เอ้าแม่งช้างบักเขามันมีกระจาง
อวยสวยอยู่พี่น้องมึงในงามงามพี่น้องเอ้ย
มาสี
คุยเป็นครั้งแรกที่เพิ่นเมื่อยบ่
บ่เมื่อยคู่รอบหรอกนั่งนะ นั่งแบกน้ำหนักหลายนั่งแล้วเมื่อย
ไงนะอันแม่นตาได้มียายว่ายางไปแล้วมันฟ้า
เพิ่นแงนขึ้นแล้วเพิ่นเลื่อมตามันตอบแสงแว่นเพิ่น
โอ้ยเขาขุดกระขัด
เดี๋ยวเด้อเฮ้ยเด้อตั้งเข้ามาจะทำเก็บเงียมออกไปเนาะ จังเมื่อดอกเดี๋ยวเผาใจเย็น
ว้ายได้กินน้ำกินในแล้วบ่ได้ฝ่าวได้บาทนี่ ไปเอามากินนะเฮ้ยโอน
เราเมื่อยซะก่อน
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ โดดกัน
ระวังติดเอากาเอากาเอาไหมครับเอากาเอากาเอาไหมพี่มาเร็ว เร็ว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 มันจะติดเหลืองของครูแอมมา
อ้าวเป็นยังจ้ะ
เจเละ เศร้าเมื่อย
ปัดตัวนี้
มาดูหนังสีจะได้ขวดน้ำบ่เย็น
ไปกินเนื้อปูหนังเปิดอร่อยในตู้เย็น
เด้หนังเอา
เอาเมื่อไหร่ยายมีมกบ่มกใส่ไข่บ่
ไปเอ็มพี่ให้เรากินเหมือนนะเราอยาก
มือนั้นนะเฮาพัดเฮา
ข้าใส่ใบ
เฮาพัดใส่อันใบผักบัวใส่ไข่เพิ่นแสบกะแสบแท้ๆเพิ่นว่าอยากกินแบบนี้แหละเพิ่นว่า
เห็นแล้ว
เอามาฟาดแล้วกินอีก
โอ้ได้มองกกมงม่วงเลยเนาะได้อันนั้นประทับใจสองจาน
เอามาฟาดแล้ว
ไหนคุณยายอยู่ไหน ก้ายายอยู่ไหน
คุณยายอยู่ไหนนะ
ไหนเป๊ปซี่อยู่ไหนครับ
คันสีบ่เห็นห้างนั้นน่ะบ่ได้แวะเนาะสิขี่ไก่เลยสิมาฤาษี
เป็นไดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น มานเป็นมานพี่น้องเอ้ยเป็นแย่ไข่มดแดงก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแอมเด้อจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งนะเด้อจ้าพี่น้อง
กด subscribe ใบมะกรูด เขาว่า
เห็นบ่พี่น้องมันมาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่ย่ายเพิ่นเมื่อยแห้งจ้า
เออไม่ย่ายแยกวง
เพิ่นแยกวงแล้วเพิ่นเมื่อยหลายจ้า
แยกคนสวยนะพวกเขาหรอก
รถ